สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานของป หนึ่ง กันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย กบ กระจก กระดุม กระต่าย กระป๋อง กระเป๋า กาแฟ เกเร ขวด ขับ ขา ขาว ขี่ ขึ้น ขุด เข็ม ไข่ ไข้ คน ครู ครัว คว่ำ คอ คอย คะน้า คิ้ว คุก คิด
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่านกันถูกทุกคำไหมคะ ถ้าอ่านถูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ใครอยากเล่นบ้างเอ่ย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
อย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ